สวัสดีพาทุกคนครับมาดูขบวนรถธรรมดาที่ 282 นะครับ กบินทร์บุรีปลายทาง กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ได้ GA นะครับ 4524 ทางขบวนนะครับ แล้วก็ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นขบวนรถชานเมืองที่ 314 นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง ชุมทางแก่งคอยนะครับ ผมได้โดยจากอาซ่อมนะครับ 4203 ทางขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาจุดตัดยมราชนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนรันคลิปยาวๆนะครับดูจุดตัดยมราชเลยครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาเลยครับวันนี้ มีแววว่าขบวนนี้จะโดนฝนอีกครับเมื่อวาน 313 ก็ ฝนกระจายครับช่วงรังสิตเชียงราก ครับ น้องๆครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทาย นี่ครับวิถีชีวิตริมทางรถไฟแล้วก็ชุมชนรถไฟนะครับ นี่ครับจุดตัดยมราช ผมเรียกจุดตัดนี้ว่าจุดตัด7ชั่วโคตรครับ รอนานมากจุดตัดนี้ นะครับตอนนี้เราก็ถึงป้ายรถยมราชแล้วนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ